ปาเช่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 9:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในงานรำลึกวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียนนายร้อยชั้นมัธยมครบรอบ 116 ปี ซึ่งพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2452 ต่อมาภายหลังพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานนามใหม่ว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อปี 2491 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายไปตั้งบริเวณเขาชะโงกอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก และจัดการศึกษาพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับยุคสมัยในแต่ละภาควิชาภาคการศึกษา ถือเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารระดับอุดมศึกษาที่ทันสมัยแห่งหนึ่งของไทย ผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้กับกองทัพบกรับใช้ประเทศชาติทั้งด้านการพัฒนาประเทศและปกป้องอธิปไตยของชาติใช้เวลาศึกษา 5 ปีประกอบด้วยวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต 5 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิต 3 สาขาวิชาและศิลปศาสตร์บัณฑิต 2 สาขาวิชา นอกจากหลักสูตรการศึกษาวิชาพื้นฐานแล้วนักเรียนนายร้อยจะต้องเข้ารับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหารและศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆเช่นหลักสูตรส่งทางอากาศและหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรวมถึงการศึกษาดูงานนอกสถานที่เพื่อให้เป็นผู้รอบรู้มีประสบการณ์ทันโลกเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้รับพระราชทานยศเป็นว่าที่ร้อยตรีบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยต่างๆ ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และในปีการศึกษา 2568 ทรงสอน 4 วิชาคือวิชาไทยศึกษาชั้นปีที่ 2 วิชาประวัติศาสตร์จีนวิชาเลือกเสรีชั้นปีที่ 4 และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยชั้นปีที่ 5 เวลา 12:58 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปี 2532 เพื่อให้บุตรหลานข้าราชการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและบุตรหลานประชาชนในพื้นที่ได้มีสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 551 คนในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่สำเร็จการศึกษาอ่านบทอาศิรวาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสสำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุด โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติตนทั้งเรื่องการศึกษาและการดำเนินชีวิต
แล้วก็ต้อง เจอคนอื่นผู้อื่นที่ มีปัญหาประสบความ ทุกข์ได้ยาก ถ้าเราช่วยได้ เราก็ ต้องมีความ เมตตากรุณานึกถึงคนอื่นและ ช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจ ที่ดี อย่างนี้เราก็จะอยู่ได้ อย่างดี
จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรถวายพระพรในโอกาสวันขึ้นปีใหม่และกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าด้านต่างๆของโรงเรียนที่ดำเนินการตามแนวพระราชดำริครบ 36 ปีอาทิกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาเมื่อปีที่แล้วเรื่องการทำรัดเกล้าจากกระดาษของวิชานาฏศิลป์ นักเรียนและครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และศิลปะร่วมกันคิดต่อยอดนำ 3D Printer มาประยุกต์ใช้ทำรัดเกล้าทำให้ชิ้นงานมีความสวยงามประณีตทนและเสร็จเร็วขึ้นในอนาคตจะมีการจำหน่าย โรงเรียนได้รับพระราชทานคิดไร้ไมโคร AI นักเรียนนำมาใช้ทำโครงงานเรื่องถังขยะยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อแยกขยะในโรงเรียนให้ถูกประเภทช่วยพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมคำสั่งคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนได้เครื่องคัดแยกขยะที่มีประสิทธิภาพและช่วยประหยัดเวลาแยกขยะ งานศูนย์พฤกษศาสตร์โรงเรียนคณะครูจัดการเรียนรู้บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่ม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับนักเรียนทุกคน ปี 2568 สำรวจและศึกษาพันไม้เดิมในพื้นที่และนำพันไม้ที่สนใจมาปลูกเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้พันไม้ต่อไป และโครงการข้าวพระราชทานหุงข้าวเพื่อน้องอิ่มท้องเรียนดีข้าวพระราชทานที่โรงเรียนนำมาหุงเตรียมไว้ให้กับนักเรียนที่ฐานะทางบ้านยากจน นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดสรรข้าวสารกลับไปรับประทานที่บ้านในโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แนวพระราชดำริในการพัฒนาโรงเรียนทั้งด้านความพร้อมในสถานที่เทคโนโลยีที่ช่วยส่งเสริมการศึกษาเพื่อคุณภาพผู้เรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมสามารถนำความรู้ไปพัฒนาตนเองครอบครัวและชุมชนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ 71 ปี วันนี้เวลา 7:20 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.จักรพิชัยรณรงค์สงครามอดีตคณบดีและอดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์ผู้บุกเบิกการดำเนินงานของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงบาทพระสงฆ์จำนวน10รูปร่วมกับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ 71 ปีซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2497 โอนย้ายการจัดการเรียนการสอนด้านสัตวแพทยศาสตร์จากวิทยาลัยแพทยศาสตร์มาสังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นสถาบันการศึกษาด้านสัตวแพทยศาสตร์ชั้นนำของไทย พัฒนาและยกระดับการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีภาควิชา 10 ภาควิชาเปิดสอนรวม 10 หลักสูตรครอบคลุมระดับปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีมีนิสิตรวม 993 คนบุคลากรกว่า 1,100 คน และยังมีโรงพยาบาลสัตว์เพื่อการเรียนการสอนและรักษาสัตว์เลี้ยงของประชาชน 5 แห่ง ศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์ 2 ศูนย์และศูนย์วิจัยและนวัตกรรมทางสัตวแพทย์ ทำหน้าที่สนับสนุนการควบคุมโรคสัตว์การรักษาและพัฒนาความรู้ด้านสัตวแพทยศาสตร์ของประเทศจนได้รับการยกย่องและขนานนามว่าสัตวแพทย์เกษตรสัตวแพทย์ของประชาชน ในปี 2025 นี้ได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกหรือ QS World University Rankings by Subject สาขาสัตวแพทยศาสตร์ให้อยู่ในอันดับที่ 75 ของโลก นับเป็นความสำเร็จที่สะท้อนศักยภาพและมาตรฐานในระดับสากล ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสำเร็จการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้เสด็จไปทรงงานด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งทรงนำทีมคณาจารย์สัตวแพทย์และนิสิตของคณะออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อขับเคลื่อนภารกิจในการดูแลสุขภาพสัตว์และป้องกันยับยั้งโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่น วันนี้เวลา 10:45 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิวันที่ 26 ธันวาคม 2547 พร้อมกันนี้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นร่วมในพิธีด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในฐานะทรงเป็นประธานสงฆ์ถวายศีลพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงกล่าวคำถวายสังฆทานแล้วทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารคาวหวานถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระสงฆ์ พร้อมกันนี้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นประเคนปิ่นโตภัตตาหารคาวหวานถวายแด่พระสงฆ์ด้วย จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศอัฐิคุณพุ่มเจนเซ่นและทรงทอดผ้าไตร คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ที่สหรัฐอเมริกา หลังจบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายที่สหรัฐอเมริกาได้ศึกษาต่อพิเศษสำหรับบุคคลออทิสติกที่โรงเรียนสาธิตเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณพุ่มถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ 30 เมษายน 2548 ในแต่ละปีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวาระสำคัญอยู่เสมอ หลังจากทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นแล้วเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มเจนเซ่นณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระอนุวงศ์และองคมนตรีเสด็จไป